ออฟฟิศเราขึ้นหลังคาแล้วนะครับออฟฟิศเขาขึ้นหลังคาแล้วพี่น้องออฟฟิศโตเกียวมิวสิกนะครับ หลังใหม่ของเรามาอัปเดตให้เพจ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงนะครับผมได้ดูความเคลื่อนไหวของ ทางออฟฟิศว่าไปถึงไหนแล้วตอนนี้มุงหลังคา เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องหลังคาเต็มมุงกงแล้วใหญ่มาก ใหญ่บึ้มมากผนังก็หนาดูสิ ดูผนังทางเข้าอ้วนตึงมากนี่นะครับ ดูผนังทางเข้าสิป๊าดซ้ำฉันเลย ความความความหนาแล้วผนังที่เนี่ยเขาทำหนามากมาทำดีมากบอกเลย ทำหนาทำดีมาก พามาดูด้านในนะครับด้านในก็มุงหลังคาแล้ว เห็นไหมเป็นออฟฟิศเราเวลาเวลาเรา เวลาเรานั่งพักผ่อนหย่อนใจนี่มันก็จะเป็นวิวมันก็จะเป็นวิวอ่ะ จะเป็นวิวบ้านตรงนี้นะครับเวลาเวลาน้องๆแบบทำงานหรือแบบวันผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นบ้านข้างหลังเลยเห็นไหม ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดมันเสร็จแล้วจะสวยแค่ไหนนะครับทุกคน อืม ขึ้นหลังคาเลย โซนนู้นก็ คุณแม่ไงมากนึงนะขออนุญาต
โอ้ไปแล้วลูกหลานไง แม่
ไหนเอาเอาเอา เอาเอาเอาทางนี้ก่อน อันนี้เป็นวู้ ใหญ่กว้างใหญ่มาก เนาะเป็นวิวแบบว่า เรียกไปเป็นเฮี้ยนเป็นยังอะพี่น้อง อันนี้ให้ดูว่า เอฟ ซี ซื้อบัตรมาแต่ละแต่ละครั้งในบัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทนี่ นี่แหละเวลา เอฟ ซี ซื้อของกับมาอุดหนุนบัตรกลุ่มปิดโตเกียวนี่ก็เป็นหมองยูหมองเศร้าอย่าง เอฟ ซี นะครับผมทุกบาททุกสตางค์ผมก็มาสร้างตรงนี้ให้กับทีมงานโตเกียวมิวสิกได้อยู่ได้อาศัยกันในพี่หมองเหตุงานกันนะครับพี่น้อง ตรงด้านในเป็นหลายหลืบหลายห้องมากดูสิมันไม่ใช่หน่อยดินี่
ปาด
เข้ามาหน่อยดิเบอร์หน่อยพี่หน่อยดิ
เปิดข้างนอกว่าเป็นหน่อยๆพอเขามาข้างในปาด
อืมไม่หน่อยเด้อ เอออันนี้ห้องประชุม ห้องประชุมตัวกลางเนี่ยเขาเขาเดินไปเลย
อืม
ประชุมตัวกลาง เขาเดินไปที่พื้นไป ในห้องตัดต่อห้องนี้ที่ตัดต่อห้องนี้นี่เห็นไหมนี่
ว้าว ห้องตัดต่อ
ห้องตัดต่อห้องอะไรก็ว่ากันไป น้องหมาไปน้องหมาเด้อสวดกูเด้อ
อืม
เข้ามาก็มีห้องอีกเนี่ยนี่มาเนี่ย
โอ้
มันหลายห้อง
ปาด
ห้องน้ำ ห้องน้ำหรือห้องน้ำ
โอ้ยห้องน้ำแยกชายหญิงเลยใช่ไหมครับบอส ห้องน้ำ
แยกชายหญิง ชายหญิงแยกชัดเจนเพราะว่า
โอ้
เดี๋ยวมันจะได้แบบไม่มีการแบบ อันตราย คุณหลังก็เลยเขียนมันเหลือเป็นเหลือไป อันนี้ห้องงานบอส
อืม
ห้องงานบอส
มีห้องทำงานของบอส
อันนี้ก็ห้องแค่มีห้องยังในไลน์ห้องทำได้เรื่อง โอเคนะครับอัปเดตประมาณนี้พี่น้องก็จะไป พอดีว่า ทางเขาเป็นเป็นโพรงแบบนี้นะครับเป็นถ้ำเข้า น้ำสั่นเส้นจะขึ้น รายงานสองกันไปเส้น
ผมก่อแล้วก็จะเลือกแต่ห้องน้ำเลยนะ ผมว่า ไปจะเปลี่ยนครับ จะเปลี่ยน
เป็นการก็ให้ใช้
แต่เราไปไหนมาไหนเลย จากที่ไหน
พอเนี่ยได้พอพอได้หมด
ป้าครับ
เอาหมดเลย